20 ท่านที่เป็นผู้เข้าร่วมนะคะ ที่เป็นหน่วยงานหรืออะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะให้เป็นคณะทำงาน โดยที่ให้ประธานมาได้ เดี๋ยวอันกำลังจะจัดให้อยู่อะค่ะตอนนี้เนาะคือเห็นปัญหาทุกคนว่าเหมือนทุกคนแจ้งว่าเดินทางยากอะไรเงี้ยค่ะ หรือถ้าไม่ได้จริง ๆ อาจจะเป็นแบบว่าประธานเนี่ยมาแล้วก็แบบมาส่งเนี้ยแต่ก็อยู่ในห้องพักหรืออะไรเงี้ย การกินอะไรเงี้ยก็แบบดูแลตัวเองเนาะอย่างนี้ได้ค่ะ
เดี๋ยวใครไม่
ไม่ได้เลยเหรอคะ อ๋อ ค่ะ
เสียชื่อค่าย
แม่ฮ่องสอนยกเลิกหนึ่งชมรมนะคะ
ใช่ใช่ใช่เข้าใจอันนี้ยกตอนนี้เขา
เดี๋ยวมีชมรมไหนยกเลิกเดี๋ยวแจ้งอันด้วยแล้วกันนะ
นะ
คะ
แม่วางลงหรือยังครับเชียงใหม่แม่วาง โอเคตาก13เดี๋ยวเอา2ลงหรือยัง โอเค
พี่เกียรติคีย์ให้หน่อยไหม <laughs> ไม่ถนัดเลย
โอ้โหพี่ชาติเขาให้2คู่2
คราวนี้ลิงก์แต่ละลิงก์นะคะ วิธีการลงข้อมูลอันอยากทราบว่าตอนนี้ประธานลงเองหรือว่าให้ผู้เข้าร่วมลง ประธานลงให้ใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ใช่ไหมหรอ เพราะว่าบางทีข้อมูลมันมาผิดพลาดไงคะเพราะว่าพอหน้างานเขาบอกว่าไม่ใช่ธนาคารนี้ไม่ได้ชื่อนี้
อ๋อ อ้าว
เหมือนคีย์ให้เขาผิดนะคะ ก็เลยอยากให้ตรวจสอบนิดนึงเวลาคีย์ให้เขาอะนะคะ
อ๋อ อื
ค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันเนาะดูไปพร้อมๆกันว่าอันไหนติดตรงไหนหรือว่า
ม อ่ะโอเค
มีปัญหาอะไรค่ะ ก็คือโครงการ
ของจริงไงเนาะ
ค่ะ
ต้องติ๊กผู้ดูแลก่อนถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
ติ๊ก โอเค ช่วย
ส่วนที่หนึ่งถ้ามันมีสองส่วนน่ะส่วนที่หนึ่งจะเป็นผู้ดูแลก่อนนะคะ
ติ๊กไม่ได้
แต่บางลิงก์เนี่ยมันจะแยกเป็นผู้ใหญ่กับเด็กซึ่งสัดส่วนไม่เท่ากัน เราก็จะเลยต้องแยกเป็นลิงก์อะค่ะนะคะ เป็นลิงก์ผู้ใหญ่ลิงก์หนึ่งลิงก์เด็กลิงก์หนึ่ง แต่โครงการไหนที่จะต้องไปเป็นคู่เนี่ยก็จะให้ลงในลิงก์เดียวกันเลยนะคะ
น่ารักน่ารัก
ในที่นี้มีชมรมไหนไปไม่ได้ไหมคะที่นครสวรรค์ มีแม่ฮ่องสอนละแล้วก็มีชมรมไหนไหมกำแพงเพชรไปได้ไหมคะ ได้เนาะเพชรบูรณ์ลงลิงก์ยังแม่โอเค ไม่ค่ะ คนที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการนี้เลย
เพราะพี่เอเขาบอกว่าให้คนที่เป็นคนจ้างงาน
ไม่ใช่ อันนั้นคืออีกรุ่นนั้นไปแล้ว อันนี้สำหรับภาคเหนือก็คือว่าคนที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการสารสัมพันธ์สายใยรัก คือมาโครงการนี้ค่ะ
อ่ะ
ใช่
ใช่เพราะพี่เอเขาบอกแบบนั้นไงแล้วคนจ้างงานบางทีเขาไป แต่ได้ครบแล้วค่ะ
อ๋อโอเค ค่ะ ก็ตามนี้นะ ผู้ดูแลติ๊กค่ะ ต่อไปคำนำหน้าชื่อนะคะ ก็ติ๊กค่ะ นาย พิมพ์ชื่อ
นี่คือชื่ออย่างเดียวนะ
ดูก่อนครับ
ไม่ต้องพิมพ์แล้วค่ะ เพราะว่ามันมีข้างบนและนายนางนางสาว นามสกุล
เกียรติยศ เอา
ยังไงต่อ
ต่อค่ะ
นะพิมพ์ง่ายๆเนาะ
เลขบัตรประชาชน
1 2 3 1 13เลยพี่เกียรติ
แต่อันนี้ถ้าคีย์ไม่ครบมันไม่ให้ผ่านอยู่แล้วใช่ค่ะ
ใช่ไหม เอาเลขอะไรก็ได้เอาอะไรติ๊กอ่านเข้าไปไหนแหละ13ละ โอเค
อายุ
100 ปีเลยเหรอ เอาอย่างนั้นเลยนะ
ชื่อเล่นเบอร์โทร
เอ้ ยอย่าเติม ชื่อเล่น เกียรติ
ค่ะ
เบอร์โทร ติ๊ด
แล้วก็ชื่อชมรมที่ท่านเป็นสมาชิกอยู่เนี้ยบางท่านแบบว่ากรอกมาแบบ โนนสูง ชมรมไหนอะคือมา
เนินสูง
<laughs> โนนสูง
โนนสูง
คลองกลุ่มคือเหมือนสมาชิกอะไม่ได้รู้สังกัดตัวเองไงคะว่าอยู่ชมรมไหน
เหรอ อ๋อ
อันนี้อยากให้ช่วยอาจจะเป็นสมาชิกพิมพ์เอง
ก็ เขียนว่าสมาคมพี่เกียรติเขียนว่าสมาคมก็ได้
ของจริงอ่ะ
พิษณ
ฮะ
สมมุติในเชียงใหม่
เชียงใหม่ลงเชียงใหม่
เชียงใหม่
แล้วถ้ามี
เชียงใหม่ถ้ามีอะไรก็วงเล็บให้ด้วยนะคะ
อ๋อโอเคครับครับ
ก็ต้องวงเล็บให้เป็น
ค่ะ
จอมทองมาเลยครับถูกต้อง
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นที่อยู่นะคะ
ที่อยู่บัตรประชาชน นะ
ที่อยู่นี้ที่อยู่อะไรปัจจุบัน
ปัจจุบันค่ะ
ปัจจุบันที่อยู่ปัจจุบันเราแหละถูกต้อง
ที่นอนอ่ะ
ครับที่นอน นะที่นอน แล้วถ้านอนบ้านคนอื่นนะเอาที่อยู่บ้านนู้นไหม อ่ะ4 5 6 7
อะไรก็กรอกไปเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็จังหวัด
คนมีโลก3 ใบ
ค่ะต่อไปเลยค่ะ
จังหวัดนนท์ ที่
ธนาคาร
อันนี้สำคัญนะถ้าใส่ผิดเงินไม่ได้นะ
อย่าติ๊กผิดนะคะกรุงไทยกับกรุงเทพประจำเลยค่ะ
ชื่อใคร
พอเห็นกรุงติ๊กไว้ก่อนเลย
จริ ไว้จริงจริงจริง
ไทยพาณิชย์
เนาะ
พัฒนาใส่โลโก้
เออเนาะ
ไทยพาณิชย์เนาะ
เออหรือว่าใส่โลโก้ด้วยก็ดีไหมคะ
เออเนาะไม่งั้น
ได้ไหมคะคุณปุ๊ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้เต็มเต็มเต็มแอปเต็มแอปเต็ม
ทำไมไม่ได้อ่ะ
ทำไมไม่ได้
ฮะ
ศึกษาก่อน
เนี่ย
เอออย่าบอกทำไม่ได้ทำได้
อ่าทำได้ไหม <laughs> เราทำได้
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า หัวหน้า
อ่าค่ะแล้วก็ชื่อเจ้าของบัญชีนะ
เออ
เดี๋ยวนะสมมติผมเป็นออมสินกันเนาะจะได้ง่ายได้มีมันมีปัญหาหน่อยออมสินใช่ป่ะ
คะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
สมมติ แบงก์ออมสิน
เออออมสินดีกว่าเออใช่
ชื่อเจ้าของบัญชีนี้ต้องเป็นชื่อเดียวกับ
ในบัญชีธนาคารค่ะ
รู้นะชื่อเจ้าของบัญชีคืออะไร
อืม
มันจะมีนายด้วยในเนี้ย
เออมันมีนายเนี่ยมันมีนาย
มันจะมีนายนางอะไรไม่รู้
นายกิติศักดิ์ไปแล้ว
อ๋อต้องใส่นะคำนำ
ใช
อืม
หน้าด้วย
่
หน้าเนอะ
ชื่อหน้าบุ๊กแบงค์ไงพี่
อืม
นางสาวเกียรติ
อย่าไปใส่ชื่อบัญชีชมรมนะอย่างนั้น
หน้าบุ๊กแบงก์เนี่ยจะมีชื่อบัญชีอยู่
ใช่ใช่ใช่
ดูสิ เลขที่บัญชีก็
เออเนี่ยเนี่ย
เลขที่บัญชีธนาคารแต่ถ้าเป็นออมสินกับธกสมันจะใส่ข้างล่างเห็นไหมคะ
อ่าน่ะ
อ่ามันจะคนละช่องนะ
ออมสินใช่ไหม
เมื่อกี้เอาติ๊กออมสินถูกป่ะ
ใช่
ออมสินใส่ตรงนั้นไม่ได้ต้องมาใส่ตรงนี้
อ่า
เห็นไหมมันจะมีอยู่สองอันที่แปลกๆชาวบ้านเขา
เออออมสิน
คือถ้าแบงก์อื่นเนี่ยให้ใส่ข้างบน
อืม
ยกเว้นออมสินกับธกส
ธกส
ใช่
แม้คุณเป็นออมสินแต่ใส่อันนั้นก็ไม่ได้มันไม่ผ่านให้
เออ
ถ้าออมสิน
อ๋อด้วยเนาะ
ออมสินกับธกสมี12หลัก
ใช่
อ๋อเลขมันเยอะ
ตรงฟอร์มมันนะคะไอตอนที่เราเลือกตรงธนาคารนะคะให้มัน
อ๋อเอา
ค่ะ
กดคำว่าหน้าถัดไปแล้วก็ลิงก์ไปกรอกของธนาคารตัวนั้นเลยได้ไหมคะ
อ๋อ
ก็คือตัวเองติ๊กเลือกออมสินเลยก็กดถัดไปแล้วก็คือไปกรอกของช่องออมสินเลยก็คือไม่ต้องมามีช่องอื่นมันให้กรอกด้วยอะค่ะ
ได้
เหมือนหรือว่าเป็นคำถามประมาณว่าถ้าเรากรอกข้อนี้ให้มันลิงก์ไปต่อว่าไปช่องนี้ช่องอื่นก็คือขึ้นว่ากรอกไม่ได้ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
มันจะ ในการรวบรวมเอกสารข้อมูลได้ไหม
ได้ บู
เราทำได้
ทำได้
ได้ได้โอ้โหหัวหน้าแน่นอนเว้ย
เราทำได้ไว้ก่อน
โอ้หัวหน้า
ที่น้องพูดเนี่ยเข้าใจแล้ว
เพราะว่าล่าสุดเคยไปทำแบบสอบถามของทาง หอสมุดนะคะมันสามารถติ๊กติ๊กได้ว่าถ้าใช่ให้ไปเลือกตอบอันนี้แทนอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ดีเนาะเออ
สมมติเงี้ยสมมติคนเนี้ย
ใช่ใช่ถ้ามีสองแบบค่ะคือหนึ่งเลือกใช่ก็คือไม่มีช่องมาเป็นของทอสหรือเป็นอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับนางอะคือประมาณว่าคือขึ้นช่องเดียวเลยอะค่ะ
ก็ข้ามเลย เดี๋ยวไปศึกษานะคะ
ทำให้
ได้ได้
มาละ
ก็คือถ้าคนติ๊กออมสินจะบังคับไปกรอกออมสินอย่างเดียว
อ๋อ
ถ้ากรอกธกสก็บังคับไปกรอกธกสอย่างเดียว
อ๋อช่องใครช่องนั้นอ๋อ
ก็คือข้างล่างมันจะไม่มีค่ะที่น้องเขาบอกก็คือข้างล่างตอนนี้มันจะไม่มี
เออ เว้น เว้นว่างไปเลยอืม
อืม
โอนเงินให้เลย
ข้ามไปได้เลย
ข้ามเลยใช่ไหมอืม
ค่ะ
จดไว้ปุ๊บจดไว้ นะ
ได้ทำได้ไม่อ่าน
กร
ค่ะ
อกเสร็จปุ๊บ อันนี้กรอกเลยนะสมมติผมออมสินเมื่อกี้ใช่ป่ะ
ค่ะ
ครับ
12หลัก
อ๋อ อาหารเจโอ้ วิกกี้บอกเพิ่มอาหารเจ
วิกกี้มาจากออสเตร
อ๋อออสเตรเลีย
ตอนนี้นะ
จริง
ไม่
อาหารต้องติ๊กด้วยนะ
เอ้าเหรอ
เทศกาลกินเจใช่ไหม
นะ
เอากินเจอยู่
แน่นอน
สมมติเฉยๆเนาะ
เอาต้องใส่ไปได้นะ
อาจจะเป็นบางคนที่แบบ
มังสวิรัติ
ไว้กินเจตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ย สมมติได้แต่เขาไม่ทำให้คุณอ่ะ
อันนี้อาจจะแจ้งเป็นคนๆได้อะค่ะเนาะ
เป็นรายบุคคลดีกว่าเนาะ
อาหารไทยเนาะ
ค่ะอันนี้ก็จะเรียบร้อยถัดไป
ผัดไทยง่ายๆ
อ๋อสปาเกตตี้แบบนี้เหรอ
คราวนี้เป็นข้อมูลของคนพิการนะคะ
หน้าถัดไปจะเป็นข้อมูลของคนพิการนะไม่ใช่ของตัวเองนะ
อิตาเลียน นี่ น้องพิเศษเราเนี่ยโอเค
ติ๊ก
ปึ๊บ
ใช่
อันนี้ก็ชื่อ
นครไปเลย นครวงไปซิ พิตา พิจจิตใจพิการจิตใจ นครไปเลยเอา
มันยังมีลงสับสนนะคะว่าลงเมื่อกี้ผู้ดูแลแล้วพอคนพิการก็ลงข้อมูลคนพิการอีกเอ้ยลงข้อมูลของผู้ดูแลอีกอะค่ะ
โอ้โห
แล้วคราวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ลงลิงก์ใหม่อีกข้างหน้าเป็นผู้ดูแลข้างหลังเป็นคนพิการถูกแล้วเอาไม่แน่ใจเอามาอีกข้างหน้าเป็นคนพิการข้างหลังเป็นผู้ดูแลกลายเป็นตอนแรกเราก็นึกว่าครบคนไม่ครบค่ะคือชื่อมันก็ซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อเขาอ่านหนังสือไม่เกิน7 บรรทัด
<laughs> ถ้าเป็นสมาชิกลงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
โอเคนะ ก็ใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็บัตรคนพิการเนาะ
ดีแล้วเขารู้ว่าเราช่วยกรอก
ค่ะ
อายุ
แน่นอนนะ
ลูกเนาะ
แน่นละ
อย่างเงี้ยถ้าพี่เกียรติคีย์เลขบัตรประชาชนไม่ครบมันจะขึ้นแดงมันไม่ให้ข้ามนะคะ
ต้องคีย์ใหม่เนาะ
ใช่
อันนี้ถ้ามีแดงต้องระวังหน่อยเนาะ
ดู พี่น้องเราบางทีไม่
มันก็แค่สองสามคน แต่อย่างกรรมการเนี่ยต้องบังคับให้ทำ อย่างน้อยกรรมการต้องรู้ไงใช่ปะสมาชิกไม่เป็นไรใช่ไหม
อายุ
เดี๋ยวต้องสั่งโทรศัพท์ไอโฟนให้มัน10
โปรอะไรโปรอะไร
โฟนแม็ก
ก็คือชื่อเล่นเนี่ยเนาะ
ค่ะ
อันนี้เบอร์โทร
103 เครื่อง
เบอร์โทรผู้ดูแลนะคะ
นี่คือเบอร์โทรจะคีย์ได้ใส่แล้ว
ใส่
เมื่อกี้ใส่ไปแล้วเนี่ย
ของทะเบียน
ใช่
ต้องใส่ทำไม
เนี่ย
เมื่อกี้ใส่ไปแล้วเนี่ย เมื่อกี้มีไปแล้วเนี่ยเบอร์โทรอ่ะ
มี
ของเราเนี่ยมันทำให้เกลี่ยกันได้จากหนักมาเบา
มีก็ไม่ได้กรอกแล้ว
ถ้าเป็นสองส่วนก็ลบ
ก็ไม่มีแล้วถูกป่ะ ที่อยู่ก็
ที่อยู่ปัจจุบันค่ะ
มาจากมีการทำนี้
ต้องคีย์ใหม่เหรอ
ใช่แค่นั้นก็ได้ค่ะ จังหวัด แต่ที่อยู่ ตามที่พี่จะต้องลงลิงก์พี่ต้องกรอกให้หมดนะคะอำเภอตำบลนะคะถ้าเป็นแขวงเป็นเขตต้องกรอกให้ครบนะคะ
อันนี้บัญชีเดียวกันปะ
อ่ะแล้วแต่ค่ะบางทีคนพิการก็มีบัญชีส่วนตัวของเขา
อ๋อ
ก็ลงบัญชีของเขา
ก็แล้วแต่
คือบัญชีเนี่ย
ใช่ค่ะ
ส่วนมากก็ผู้ดูแลลง
แตกต่างก็ได้เหมือนกันก็ได้
ใช่
ส่วนมากเอาผู้ดูแลดีกว่า
ไม่มีก็เป็นผู้ปกครอง
เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ผู้ดูแลดีสุดละ ลงไปเลย
ดึกไป
โอ้เอาแล้ว
ต่อใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ลูกชายบอกเลย
แล้วก็ถ้าประธานลงทะเบียนให้สมาชิกนะคะเบอร์โทรที่ลงขอให้เป็นเบอร์โทรสมาชิกนะคะเพราะตอนนี้เดี๋ยวจะพยายามโทรตรวจสอบนะคะเพราะมีที่ผ่านมาเนี่ยมี สมาชิกแต่ไปใส่เบอร์โทรประธาน ไปใส่เบอร์โทรใครไม่รู้โทรไปเขาก็ไม่รู้เรื่อง
เชียงใหม่ใช่ไหม ว่าแล้วยอมรับ ไม่มี
อาหารก็เหมือนกันเนาะอาหารไทย
ค่ะ
เลยเชียงใหม่ไม่มีก่อน
เสร็จแล้วใช่ป่ะแค่นี้เอง
เรียบใช่แล้วก็กดส่งค่ะ
แล้วปัญหาอยู่ตรงไหนปัญหาที่เจอ
จบ
ปัญหาที่เจอก็คืออย่างเงี้ยแหละก็คือใส่ผิดใส่ถูกเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ
โอ้ยแน่นอนแน่นอน
ใช่เพราะลงลิงก์กันทีๆแล้ว
กำลังใจกำลังใจ แน่นอนครับผู้เสียสละ
โอเค
ดีเนาะมีใครจะทำอะไรไหม
ค่ะ
ก็มีแนะนำสองเรื่องเนาะเรื่องของบุ๊กแบงค์เนาะ ก็เวลาเลือกออมสินก็ไปออมสินเลยเลือกทั่วไปก็ไปทั่วไปก็ว่าไปเนาะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ซ้ำกันเนาะ
ไม่มีก็เยอะแล้วเนี่ย เพราะเป็นกลุ่มเป้าหมาย
นะก็มีเรื่องเบอร์โทรศัพท์ที่ซ้ำกันเนาะเอาออกไปตัวหนึ่งอะไรที่ไม่จำเป็นก็เอาออกไปให้หมด
ใช่
ตัวที่อยู่เนี่ย โดยทั่วไปถ้าเป็นฟอร์มอย่างเงี้ยเขาจะเขียนว่า ตามที่อยู่ตามผู้ดูแลมันก็ติ๊กเลยมันก็ ก๊อปปี้มาเลยไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์ ทำได้ถูกป่ะ มันสามารถทำได้
ใช่
ไม่ต้องเสียเวลากรอกปูเนาะ เพิ่มที่อยู่ให้ติ๊กด้วยว่าที่อยู่ตามผู้ดูแลก็ติ๊กเลยถูกป่ะแล้วก็เรื่องของแบงค์เนาะ
หมด
อ่ะโอเคมีถามอะไรไหม
ค่ะมีคำถามอะไรไหมคะ ค่าพาหนะ
ครับผม
มีอะไรไหมคะมีคำถามอะไรไหม
โอเค
ค่ะ ขอไมค์ด้วยค่ะ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วครับครับครับ
ไมค์
ครับครับ 5,000
ค่ะสอบถามจากลำพูนนะคะ อยากจะให้เสนอทางสมาคมนะคะเรื่องค่าเดินทาง น่าจะคิดเป็นจำนวนระยะทางของแต่ละ จังหวัดที่เดินทางมาและเอาเรียงตามลำดับระยะใกล้ไกลใช่ไหมคะเข้าใจนะคะ <coughs> แล้วส่วนค่าเดินทางอะทางสมาคมก็ควรจะจัดสรรให้มันตามแบบใครไกลมากก็น้อยๆลงตามระยะทางอะค่ะ
อืม
ซึ่งมันดูจะมีปัญหา
ใกล้น้อยลง
ใช่
เออ
<laughs> ใช่
ใจน้อย
ใช่ค่ะเพราะ
เดี๋ยว ไกลๆน้อยลงปุ๊บโอ้โห ไกลๆน้อยลง
ค่ะ
ค่ะคือให้ตามระยะทางค่ะเพราะอย่างที่เห็นที่ผ่านมาของโครงการนี้ใช่ไหมคะดูขอยกชื่อจังหวัดเลยนะคะขอโทษนะคะคือจังหวัดกำแพงเพชรอะระยะทางเอ้ยเอาใกล้ๆลำเชียงใหม่เลย
ค่ะ
เอาใกล้ๆเนี่ยเชียงใหม่
เอาเชียงใหม่เลยค่ะเชียงใหม่ระยะทางเดินทางจากเชียงใหม่มาลำพูน1 ชั่วโมงได้พัน เท่าไหร่คะ เชียงใหม่มาลำพูน
โอ้ย ไม่ ต้องถามเลย
พี่อิ๋วตอบเลย
อ่ะเอา
นี่อิ๋วน้องอิ๋วทำอยู
อธิบายนะคะ
่
ตอนนี้ค่าเดินทางอิ๋วเรียงตามลำดับใกล้ไกลอย่างนั้นจริงค่ะ คืออิ๋วจับตาม GPS มันจะจับระยะเวลาว่าเชียงใหม่มา
ไกล
ลำพูนใช้เวลากี่กิโล มันไม่ได้จับชั่วโมง
เอาไปกิโล
ที่อิ๋วจับอ่ะ มันจะเรียงเลย ใครได้น้อยได้มากคือเรียงตามระยะทาง
อืม
แล้วถามค่ะระยะทางจากกำแพงเพชรมาลำกำแพงเพชรมาลำพูนกับแม่ฮ่องสอนมาลำพูนอันไหนระยะทางไกลกว่ากันคะ
กำแพงเพชรค่ะ
กำแพงเพชรไกลกว่าแต่ระยะเวลาทางกำแพงเพชร
ใช่ค่ะถ้าจับ GPS ใช่ แต่ตอนนี้ต้องตีตั๋วมาเชียงใหม่
ใช่ มันมีกรณีเข้าต้องตีตัว
มันเป็นกรณีแต่ละกรณีค่ะ แต่ละจังหวัดไม่เหมือนกัน
เหมือนกันนะ
อย่างเช่น เชียงแม่ฮ่องสอนต้องตีลงมาเชียงใหม่ก่อน อิ๋วต้องตีค่ารถเป็นเชียงแม่ฮ่องสอนมาเชียงใหม่
ใช่
แล้วตีจากเชียงใหม่มาลำพูน แม่ฮ่องสอนจะได้บวกเท่ากัน แล้วแต่ละบางจังหวัด มันไม่มีรถที่อย่างอุทัยเนี่ยค่ะ ไม่มีรถโดยตรงเลย ไม่มีรถโดยตรงที่มาลำพูนเลย
ใช่
อุทัยต้องตีรถจากกรุงเทพมาเชียงใหม่ ราคาค่ารถอ่ะมันจะไม่เหมือนกันค่ะ บางจังหวัดจะมีค่ารถมาลำพูน กำแพงเพชรมีค่ารถมาลำพูน search ในเน็ตขึ้นเลย กำแพงเพชรมีรถโดยตรงเข้ามา แต่บางจังหวัดไม่มี คือทุกจังหวัดอิ๋วจะ search หาในเน็ต อิ๋วมีหลักฐานคือว่าอิ๋วจะอิงในเน็ตหมดเลย เพราะอิ๋วนั่งหาอยู่ แล้วตามกิโลบางจังหวัดไม่มี บางจังหวัดมี บางจังหวัดมีรถโดยตรงเลยรถตู้รถทัวร์มีหมด อุทัยไม่มีเลยสัก รถ ต้องตีมาเชียงใหม่
ไทย
ใช่
โอ้โหสาธารณะไม่มีเลยเหรอ
แล้วไอ้ตอนนั้นนะ
ใช่
โดยส่วนตัวยิ่งน้อย
ตอนไปไหนนะ
อืม
แล้วไปอีกจังหวัดหนึ่งอ่ะคือเรา
คือตอนนี้เราอิงเอาอิงค่ารถทัวร์ไงคะ
เออ มันอ๋ออิง
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องสอบถาม
ตาม
ใช่
ใช่
พอก
อ๋อ
เราต้องสอบถามว่าพวกพี่เดินทางกันมายังไง
ใช
โอเคโอ่เค
ถ้าอย่างไปจัดที่กรุงเทพอ่ะมันจะแต่ละจังหวัดมันจะยิงเข้าไปเลย
จริงไปเลย ใช่ เราต้องอิงรถทัวร์
แต่กลายเป็นว่าการจัดในภาคเนี่ยการเดินทางกลายเป็นยาก
ยากกว่า
อืม
ใช่ยังเพราะว่าเราต้องอิงตามพกค่ะพกยิงรถค่ารถคือ ป
ปอสองด้วยค่ะแต่เราก็พยายามทำหลับหูหลับตาเป็นปอหนึ่งไป
ปสอง 300กว่าบาท ร้อยร้อย200คือปะกรมไอของกพกค่ะ ต้องทำตามอย่างนั้นเลย แต่คือทางสมาคมพยายาม แกเกลี่ยให้มันได้มากที่สุดเอากิโลมันก็
ถ้าเอากิโลเอากิโลแล้วคูณอ่ะบาง จังหวัดน่ะยิ่งได้น้อยกว่ารถทัวร์อีกอะค่ะ
ใช่
เราลองคิดมาหมดแล้วอะค่ะ แต่ก็ถึงว่าให้พวกพี่ดูว่าอันไหนมันเหมาะสมไม่เหมาะสม แต่ไม่ต้องไปดูจังหวัดของคนอื่นเนาะดูของตัวเองว่าเราไหวหรือไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แจ้งมาถ้าอันไหนปรับได้ก็จะปรับให้นะคะ
จอมทอง1490
แม่ฮ่องสอนหนูขอเสนอเรื่อง ค่าที่พักล่วงหน้าได้ไหมคะเพราะว่า สังเกตจากที่หนูเดินทางมาเนาะหลายชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เราก็ไม่มีค่าใช้จ่ายค่าทางสมาคมก็ไม่ได้มีค่าที่พักล่วงหน้าให้ใช่ไหมคะ
มันแล้วแต่โครงการนะคะโครงการไหนที่มีล่วงหน้าเราก็จัดให้อยู่แล้ว แต่บางโครงหลายโครงการซึ่งตอนนี้มันไม่มีล่วงหน้ามันก็มันจัดให้ไม่ได้อะค่ะ
เราสามารถของบเพิ่มได้ไหมคะในส่วนของพก
ขอเขาก็ตัดค่ะ
เสนอไปแล้วอ่ะ
เพราะว่าเราถือว่าเราจัดในพื้นที่ค่ะ
ใช่
อย่างนี้
ใช่
สมาคม support ให้ได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อย่างเคสของเนี่ยแม่ฮ่องสอนเนี่ยเพราะว่าเขาต้องเดินทางไกล
ถ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วถ้าจังหวัดอื่นร้องขอมาทั้งทุกจังหวัดทำไงอะคะ
ไม่ก็ต้องดูตามความเหมาะสมไหมครับว่าอย่างแม่ฮ่องสอนเขาต้องข้ามห้วยข้ามดอยอะไรมาเงี้ยมันไกล ก็ต้องเอาพระล่วงหน้าอย่างเงี้ยอย่างนี้
คนก็จะไกลเหมือนกันใช่
ทางสมาคมช่วย support ให้เขาได้ไหมอย่างนี้
เราให้พื้นที่ช่วย support ได้ไหมคะไอะอย่างเนี้ยเราอาจจะมาหาพี่น้องหรืออาจจะมาแบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ย อ่า
โอ้ยแค่นี้เหรอไม่มีปัญหา <laughs> ตัวเองเอาไม่รอด <laughs> ขับรถติดติง ไม่ใช่ใช่
อย่างขออนุญาตนะคะอย่างเนินมะปรางอ่ะก็ไม่มีรถประจำทาง ถ้าเรามาเนี่ย ตอนเช้ามีรถทัวร์มาขึ้นพิโลกอย่างเงี้ยสมมุตินะคะ เราก็ไปประชุมไม่ทันอยู่แล้วพอถึงช่วงบ่าย ถ้าเรามากลางคืน มันก็ต้อง อันตรายมันไม่มีรถอะค่ะเนินมะปรางออกจากเนินมะปรางมาขนส่งพิโลกเนี่ย100 กว่าโล
อืมไกล
ค่ะ ไกลค่ะเพราะฉะนั้นถึง
ใช่ใช่เพราะว่ารู้อยู่ว่าเนินมะปรางเขาจะไกลกว่าพิษณุโลกธรรมดา
ค่ะ เพราะฉะนั้นถึงมันการลำบากกับสมาชิกจะต้องเดินทางเอง
แต่ว่าตอนนี้เห็นหลายชมรมคือถ้าเดินทางมาเขาจะเดินทางมาเองซึ่งดูแลตัวเองอันนี้ก็แบบว่าต้องขอชื่นชมนะคะว่า
ค่ะคุณอันคะอันนั้นเขามีรถประจำทางอะเนาะมีแบบ
อ่า
ไม่ต้องต่อรถจากบ้านมามันซึ่งมีเวลาที่เขามาได้อย่างเราไม่มีรถอะเราไม่มีที่จะ
ละเอียดเยอะนะ ต้องไม่
ขึ้นมายังไงอย่างสมมุติว่ามากลางวันตอนเช้าเราจะไปนอนที่ไหนกันอย่างนี้นะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาต
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ชมรมพิษณุโลก ซึ่งทุกครั้งที่มีโครงการประธานขับรถเองแล้วกลางคืนขับไม่ได้นะคะ ก็จะต้องเดินทางไปพักล่วงหน้าตลอด แต่อันนี้คือเราต้องคุยกับกรรมการเนาะว่าเราต้องมีค่า support ตรงนี้ คือดูแลตัวเอง เพราะว่าจริงๆแล้วเราเห็นใจสมาคมนะคะเขาทำงาน เยอะแล้วก็ทั่วประเทศนะคะเราก็พยายามจะไม่เอาปัญหาเข้าไป อย่างเงี้ยค่ะเราถ้าดูแลตัวเองได้เราก็ อยากจะให้ ช่วยกันเนาะและอีกอย่างหนึ่งคือ ตามเป็นจริงแล้วเนี่ย เราไม่เคยให้สมาชิกขึ้นรถประจำทางนะ อย่างคราวที่แล้วไปหน้าต่างดวงดาวน่ะประธานขับรถไป
มันมีวิธี
แถม
ทาง
จ่ายค่าพักล่วงหน้าเอง2 ห้อง นะคะเราก็ถือว่า เราได้จ้างไม่รวยนะคะไม่รวยแต่เราถือว่าเรามาทำเพื่อคนพิการแล้วเราพาเขาไปได้รับประสบการณ์เนี่ยสมาชิกบอกโอ้โหประธานหนูไม่เคยได้รับมาแบบนี้มาก่อนเลย อันนี้คือความภูมิใจของเราเนาะที่เราได้พาเขาไปอันนี้คืออยากจะแชร์ประสบการณ์นิดหนึ่งคือแบบเราไม่ได้ทำบ่อยๆไม่ได้ทำทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะโครงการนะคะ
อืม ค่ะค่ะขอบคุณค่ะพี่หน่อย
คืองี้ ก็มันจะมีทางออกไม่รอไม่ออกมาก่อนคือมันมีทางออกงบบริหารของพวกเราเนี่ยจำได้ไหมครับ
เงินลอตเตอรี่
นายกเคยพูดแล้วใช่ไหมครับว่าค่าถ่ายเอกสารอาหาร่ดื่มใช่ไหมครับค่าน้ำมันตรงนี้เนี่ยคุณบริหารกันได้คุณบอกคณะกรรมการว่าฉันเป็นประธานฉันต้องเอากรรมการเอาสมาชิกไปร่วมงานชมกับสมาคมแล้วมันต้องมีเงิน
ใช ใช่
คือบางอย่างเนี่ยโอเคได้โอเคไม่ว่าแต่ว่ามันสามารถคุยกับในทีมได้ลองดูซิ
เงินในชมรมบริหารจัดการได้
ถ้าอย่างชมรมใหม่ๆเรายังมีรายได้น้อยอย่างเงี้ยเวลาหนูไปทุก
ไม่เบี้ยประชุมอ่ะเบี้ยประชุมของแม่สอนได้กี่ครั้ง
อิ๋วยังไม่ต้องออกใหม่แล้ว
ประชุมสองครั้งค่ะ
ยังไม่ต้องออกใหม่
โอ้ติด